สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม 2567 แล้วนะคะ เป็นวันที่ 5 ของเดือนที่ 5 นะ ช่วงนี้นะคะก็ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ บางพื้นที่ก็มีฝนตกนะคะ บางพื้นที่ก็คืออากาศยังร้อนอบอ้าวเหมือนเดิม บางพื้นที่นี่คือถึงฝนจะตกมาสักแค่ไหนก็ตามนะคะ อากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะคะ ทุกวันนี้โลกของเราเนาะ โลกร้อนขึ้นมากมายนะคะ เราต้องปรับตัวนะ ปรับตัวเองให้เข้ากับความร้อนของโลกให้ได้นะคะ ต้องหาวิธีแก้ไขกันไปเนาะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันนะ เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณเนาะ มันเป็นพลังงานรวมนะ เราไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นดวงของใคร ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดใดๆนะคะ ยังไงก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ ข้อความที่ตรงใจเนาะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่โอเคก็ปล่อยผ่านนะคะ อย่าเก็บไปซีเรียสนะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot 911 เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาทุกวันนะคะ มาดูนะว่าวันนี้ เขา มีอะไรจะบอกคุณนะ เขาบอกว่าถ้าเขาขอร้องให้คุณอยู่เนี่ย คุณยังจะจากเขาไปอีกไหม อารมณ์น้อยใจมา ชีวิตของเขาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหลังจากที่ได้พบคุณ มันเป็น passion นะคะ แล้วก็อยากให้มันสำเร็จด้วยนะคะ ให้คิดก่อนทำนะ อันนี้ไม่รู้บอกใคร ตอนนี้เขาหลงรักคุณหัวปักหัวปั๊มเลยนะจริงๆ แต่ก็กลัวนะคะ แต่ก็มีความกลัว มีความไม่กล้า เขาบอกว่าคุณทำให้เขาเจ็บอะแต่เขาคิดว่าเขาโอเคแหละ เขาไหวนะ แล้วคุณน่ะเป็นคนที่ทำให้เขาอะทำตัวไม่น่ารักเองนะ ทำให้เขาอะทำอะไรที่มันไม่ดี ประมาณนั้น แล้วเขาก็ไม่กล้าพูดกับคุณนะ ตอนนี้ค่ะ ขอพื้นที่หน่อยนะ ด้วยความไม่กล้าของเขาเนี่ย ให้เวลาเขาหน่อย ขอพื้นที่ให้เขาหน่อย เขารักคุณมากนะคะ มากเกินกว่าที่จะปล่อยให้คุณไป คุณคือคนเดียวนะคะ ที่เข้าใจเขาจริงๆนะ เขาพยายามเข้าใจตัวเขาเองให้มากกว่านี้ เขายังไม่ค่อยเข้าใจตัวเองนะคะ เขารู้สึก อันนี้มาบ่อยมากเลยเนี่ยช่วงเนี้ย เขารู้สึกเหมือนมีแม่เหล็กนะคะ ดึงดูดคุณกับเขานะ เขาไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เขาต้องการอะไรกันแน่ เขาถึง พยายามเข้าใจตัวเองมากกว่านี้เนาะ ที่เขาเดินหนีเนี่ย ก็เพราะเขาไม่อยากให้คุณเจ็บไปมากกว่านี้ แต่เขาก็ยังมีความหวังอยู่นะคะว่าคุณกับเขาเนี่ยจะหาทางออกร่วมกันได้นะมันต้องแก้ปัญหาได้สิ คุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะเขาไม่เคยเจอใครดีเท่าคุณเลย แต่ตอนนี้นะคงต้องปล่อยผ่านนะคะบางเรื่องนะที่มัน ทำร้ายจิตใจหรือ บางเรื่องที่มันทำให้เขาไม่สบายใจเนี่ยเพราะมันทำอะไรไม่ได้เนาะคงต้องปล่อยผ่านแล้วก็ขอพื้นที่ไปเคลียร์หัวสมองเคลียร์จิตเคลียร์ใจก่อนนะ คุณเป็นคนที่ดีมากๆเลยนะคะเขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณ เขารู้นะคะว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจทำลงไปเนี่ยมันทำให้คุณเจ็บปวดนะ ตอนนี้เขาก็หมดกำลังแรงใจนะคะ หมดเรี่ยวหมดแรงประมาณนั้นเลยนะคะ เหนื่อยล้าอ่อนแรงเหลือเกินช่วงนี้ บทเรียนความรักจากคุณนะเขาจะไม่มีวันลืมเลยนะคะ เหมือนจิตวิญญาณของคุณกับเขาเนี่ยมันเชื่อมถึงกันนะ เขาเดินหนีนะตอนนี้เขาไม่อยากที่จะวิ่งตามนะคะว่างั้น แล้วเขาก็อยากให้คุณเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของเขานะคะ แต่ก็ยังมีความหวังอยู่นะอย่างที่บอกว่าเขายังไม่ยอมหมดหวังนะคะเรื่องของคุณกับเขานะ อันนี้เขาบอกว่าโหรูปร่างของคุณเนี่ยช่างงดงามเหลือเกินนะคะเหมือนศิลปะเลยนะ จิตวิญญาณของคุณก็เหมือนมาจากสวรรค์เลยนะ เขาอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถึงคุณที่จะพูดถึงคุณให้เพื่อนสนิทให้คนใกล้ชิดให้คนในครอบครัวของเขาฟังนะ เขาขอบคุณคุณนะคะที่สอนให้เขาได้รู้จักคำว่ารักแท้ เขาเห็นถึงภูมิปัญญาข้างในของคุณแล้วเนี่ยนะคะมันช่างเป็นอะไรที่ดึงดูดเขามากมายเหลือเกินนะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะแต่เขารู้สึกได้ถึงความผูกพันนะ คุณทำให้เขาเนี่ยรู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเหมือนกลับไปเป็น14อีกครั้งประมาณนั้น ว้าวนี่เหรอคือรักแท้มันรู้สึกอย่างนี้นี่เอง นี่ไงที่เขาบอกว่าขอบคุณนะที่สอนให้เขาได้รู้จักคำว่ารักแท้ เวลาที่เขามองเข้าไปในตาคุณเนี่ยนะมันเหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุนเลยนะคะตะลึงณจังงังไปเลยนะคะเขาลืมไปเลยว่าเขายืนอยู่ตรงไหน มาทำอะไรที่นี่อะไรประมาณนั้น ดูเธอเปลี่ยนไป เขาว่าคุณเปลี่ยนไปนะ แต่คุณคือคนที่ใช่ของเขานะ เธอคือคนที่ใช่ อยากเป็นคนที่เธอรัก อย่าทิ้งกันไปได้ไหม เลือกได้ไหมโอ้ ขาดเธอไม่ได้ เสียใจมากนะ เราดีกันนะ เคยรักกันบ้างไหม วันนี้อารมณ์น้อยใจมานะคะ เดี๋ยวเรามาดู Oracle นะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงช่วงนี้นะคะ มีอาการงอนๆกัน ตอนนี้คือ มีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะ อยากทำอะไรก็ทำ หันกลับมารักตัวเอง หันกลับมาให้ความสนใจใส่ใจเรื่องสุขภาพนะคะ กลับมารักตัวเองเนาะ ให้อยู่แบบมีความสุขนะ แต่ มันเหมือนเป็นช่วงที่การที่หันกลับมารักตัวเอง มันสะท้อนซึ่งกันและกัน ทำให้ต่างคนก็ต่างคิดถึงกันนั่นแหละนะคะ เป็นช่วงของการพิจารณาใคร่ครวญทบทวนความรู้สึกของตัวเองเนาะ เรื่องความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ช่วงที่ผ่านมา มันอาจจะคิดว่า ความสัมพันธ์มัน toxic ไปไหม มีใครที่ขี้หึงขี้หวงมากเกินไปหรือเปล่า บังคับบงการมากไปไหม แล้วพอหันกลับมารักตัวเองเหมือนถอยกันออกมานะคะ แล้วก็มาทบทวนความคิดความรู้สึกของตัวเองนะ ในช่วงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้อความที่เขาส่งถึงคุณเนาะ ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่แบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ Moon Star Tarot 911 เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นทุกวันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ